แกล้งอีก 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 แกล้งอีก
แกล้งใคร
แกล้งพ่อตั้ม
ใครจะแกล้ง
แกล้งพ่อตั้ม
ใครจะแกล้งพ่อ
ตา
ไหนแกล้งสิ อ๋อ แกล้งพ่อเหรอ จะแกล้งอีกไหม
ใช่
จะแกล้งอีกไหม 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 แน่ใจไหม แกล้งไหม แกล้งพ่ออีกไหม
ไม่ ไม่
แน่ใจนะ ขอโทษครับ
ขอโทษครับ
โอเค ดีมาก ไหม จะแกล้งพ่อใช่ไหม จะแกล้งพ่อเหรอ จะแกล้งพ่อไหม
ไม่
แน่ใจเหรอ
ไม่ใช่
จะแกล้งอีกไหม
ไม่แกล้ง
ขอโทษด้วย ขอโทษครับ พูดสิ ขอโทษครับ พูดสิ
ขอโทษครับ
จะแกล้งอีกไหม
ไม่
ไม่แกล้งแล้วนะ โอเค ดีมาก
แล้วคือ
แกล้งอีกไหม
ไม่แกล้งอีก
ไม่แกล้งอีก โอเค สต็อป